สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามากินสตรอเบอรี่ค่ะ วันนี้มากินสตรอเบอรี่ โอเค มาจ้ะทุกคนมากินสตรอเบอรี่แบบบุฟเฟ่นะคะทุกคนค่ะ มากินแบบบุฟเฟ่มีหลาย มีหลายชนิดนะคะ อันนี้เบนี่ฮอปเป
きおきおきおき。
แล้วก็มีอากิอากิฮิเมะคาคาโอ
いいの。
คาโอริโนเราไปกินคาโอริโนกันค่ะทุกคน ไป โอ้ยลูกใหญ่มาก ไปทุกคนไปดูกัน ทุกคน ลูกใหญ่มาก นี่จ้า เราจะเอาลูกนี้ ลูกนี้เลยจ้าทุกคน นี่ รักแรกพบของเรา นี่จ้ะ รักแรกพบ อืม เราจะไม่จิ้ม ยังไม่จิ้มนมเนาะ เราจะกินแบบสดๆค่ะ อืม โอ้โห ที่นี่ลูกใหญ่มากทุกคนดู อันนี้ก็ลูกใหญ่ อืม อือหือ มีหลายสายพันธุ์มากนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปกินคาโอริโน่กันค่ะ อันนี้เบนี่ฮอปเป
ストックヨーヨーになっちゃったから。
ทุกคน
ねえ。
กินได้หมดทุกช่องนะคะ เราจะไปกิน ทุกคนกินได้หมดทุกช่องนะคะ เราจะชอบกินคาโอริโน่ ว้าว คาโอริโน่ คาโอริโน่ลูกใหญ่ สีเขาจะไม่แดงนะทุกคน แต่ว่าอร่อยชื่นใจมากค่ะ นี่นะ ลูกนี้ เอ้ย เราจะเอาลูกนี้ อันนี้คาโอริโน่ค่ะทุกคน
エスディーカード買わなきゃ。綺麗なんだ、このうちは。
หามุมก่อนทุกคนค่ะ หามุมกินกันนะ อันนี้เป็นคาโอริโน่นะทุกคนนะ
あ、うまいよ。
อืม คาสึ คาโอริโน่มันอร่อยมากนะ
美味しいな。何これ。
อืม
大きいし。
เราจะลองจิ้มกับ นมดูนะทุกคนนะ มันย้อนแสงหรือเปล่า ย้อนแสงใช่ไหม เราจะจิ้มกับนมนะ นมกับช็อกโกแลต นมบวกช็อกโกแลต นี่ โอ้ <laughs>
いや、これ
อืม อืม เอาอันไหนคะสึ
うん。
เอาแดงๆเลย
な。
เออ
にゃっと。
อืม อร่อยไหม
うん。
มีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยทุกคน
うん。あ、ギシ。